สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว มีดขนอีกาขาวนะครับผม ตัวนี้เลย เป็นมีดขนาด1:1นะครับผม ลักษณะมันจะไม่เหมือนหนังสือการ์ตูนสักเท่าไหร่ เพราะหนังสือการ์ตูนมันคือการ์ตูนเนาะ แต่ตัวเนี้ย พี่บีแกออกแบบมาให้มันเหมือนเป็นของจริงอ่ะ
Wow!
จะแตกต่างจากการ์ตูนเล็กน้อย แต่ก็ยังคงความเป็นขนของอีกาขาวไว้ เนี่ยครับ วัสดุก็คือ โลหะ แล้วก็ฐานนี้จะเป็นฐานเรซินนะครับ จะเป็นข้างล่างจะเป็นลายเซ็นของพี่บีไอเฮอร์เนตตรงนี้ ลักษณะตรงนี้ก็เหมือนกับหัวนกอะครับ ส่วนตรงนี้จะอธิบายหน่อยหลายคนไม่เข้าใจคิดว่าเป็นที่เปิดขวด ไม่ใช่นะครับ มันคือ ของถ้ามีดมาร์คัสทุกเล่มจะมีตัวนี้หมดเลย แทบจะมีตัวนี้หมด คือไว้ใช้เลาะกระดูกครับ แทงเข้าไปกระดูกเข้ามาในนี้แล้วก็เลาะออกมา โหดเหี้ยมอำมหิตครับผม ไม่ใช่ที่เปิดขวดนะ ถ้าดูในตอนเล่มแรกๆ เล่มละ35 บาทรวมเล่มมันจะมี เขียนท้ายๆบรรยายเกี่ยวกับมีดนะครับผม ยังไงไปดูรายละเอียดชัดๆกันดีกว่าเนาะ สวยมากเล่มนี้เท่มากเลย ไปชมกันครับ ต่อไปแล้วก็มาเล่าว่ามีดเล่มนี้ได้มายังไงนะครับ มีดเล่มนี้ได้มาที่มาร์คัสไม่ได้หาเลย เบื้องบนดึงจากมิติกาลเวลามาได้ ใช้พลังที่เหลือของเขาอันน้อยนิดนะครับ ดึงธาตุลมลงมาแกเป็นมีดขนอีกา มีดขนอีกานี่คือมีดธาตุลมนะครับ จะเห็นได้ตอนที่มาร์คัสใช้ครั้งแรกตอนที่ไปศึกเกาะมรกตนะครับ ที่เจอกับเฟดอีวิลเฟดแองเจิล2คน ใช้พลังป้อมปืนทลาย ยิงมาที่มาร์คัสเป็นหมื่นกว่านัด แล้วมาร์คัสก็ใช้มีดเล่มนี้ครับปาเข้าไป เป็นเคาน์เตอร์แห่งการสวนกลับ เหมือนกับเป็นมีดที่พัดเอากระสุนกลับไปยังศัตรู ศัตรูก็โดนท่าของตัวเองตายไป ช่วงที่ใช้มันจะมี barrier คุมกายด้วยนะครับผม เป็นการเปิดตัวที่เท่มาก เป็นมีดเล่มแรก และมาร์คัสก็ต้องตามหามีดเล่มที่เหลืออีก จากเบื้องบนที่สั่งมาทั้งหมด 13 เล่มนะครับผม ผมชอบเล่มนี้ที่สุดละ character มันเท่ดี ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับผม จะทยอยรีวิวของเกี่ยวกับมีดที่13นี้เรื่อยๆนะครับ ใครอยากให้รีวิวตัวไหนก็แนะนำมาได้ครับผม จะทำตามที่ขอมาเลยครับผม ถ้าผมมีนะ ถ้าชอบมีดที่13ก็ แน่นอน ผมก็ชอบเช่นกัน ถึงจะรีวิวไม่ค่อยเก่งเลยนะครับผม แต่เรายินดีทำนะ เพื่อคนที่เขาไม่ได้สะสม ได้ ดูเห็นใกล้ๆ ถึงความสวยงาม เพราะว่าราคาค่อนข้างสูงอยู่จริงๆ แล้วเจอกันครับ